ไม่มีค่ะ คิดว่าพี่ชายเป็นคนที่อย่างที่กี้บอกคือ
คือไม่มีเซนส์หรือว่าไม่มี
มีเซนส์ เอ๊ะ มีเซนส์แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเสมอก็เลยยังไม่มีความกังวลพูดดักไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมากๆ เขารู้อยู่แล้วเขาเลือกแบบนี้ไม่ได้
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดค่ะไม่น่ารอดใช่ใช่จริงๆพี่ชายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งบางทีเราพยายามที่จะ encourage ให้เขาแบบบางทีจริงๆพี่ชายมีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางที ก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริงๆอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
ทุกวันนี้คือความสุขของชายก็คือการได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าครับไม่
อ๋อไม่โอเค <laughs> แซว
แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนออกไปหาความสุขข้างนอกอะไรตรงนี้และเพราะฉะนั้น ชายก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ชายมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ มันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชายแล้ว ครับ คือมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของชายเลยคือแบบตลอดแบบ20กว่าปีเกือบ30ปีที่ผ่านมาชายแบบสะสมอะไรไว้เยอะมากคือไม่ใช่แค่ประสบการณ์อย่างเดียวมันกลายเป็นว่าแบบ
สะสมน้ำหนัก
สะสมน้ำหนักจนกลายเป็นว่าแบบ
อ่ะ
เหมือนแบบยอมที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วยอมที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นแหละแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะก็คงต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วพอวันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วเราจะต้องปล่อยให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่มันแย่สุขภาพแย่ไปเรื่อยๆเราลุกขึ้นมาทำอะไรได้แล้วลองดูสักทีซิว่ามันจะ เปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าแล้วพอมันทำได้สำเร็จมันคือแบบ นี่แหละทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรกแล้วทำไมเราปล่อยให้ตัวเองเลยเถิดไปไกลขนาดนั้น
อืม
มาถึงทุกวันนี้ตอนนี้คือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของชายจริงๆชายไม่เคยแบบอยู่ ในสภาพร่างกายแบบนี้สุขภาพดีแบบนี้สุขภาพจิตดีแบบนี้ความมั่นใจแบบนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ
เหมือนได้คนใหม่จริงๆค่ะหลายคนคิดว่าอุ๊ยเหมือนได้แบบแฟนคนเก่ากลับมาเหมือนตอนคบกันแรกๆกี้ก็อยากจะบอกว่าไม่เคยนะคะ
ไม่เคย
ตั้งแต่คบกันมาก็อยู่ด้วยกันมา18 ปีแล้วก็ตอนนั้นคือเขาก็มีความอวบๆอยู่แล้วอะค่ะซึ่งเป็นอันนี้เป็นร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลย
18 ปีแล้ว
ซึ่งดีมาก มันดีมากค่ะมันดีมาก <laughs> เรียกว่าดีมากๆเนาะก็เห็นตามภาพอยู่แล้วนะคะใช่ ได้ด้วยจริงๆแล้วบอกเลยว่าพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่แค่กี้นะคะคือเป็นแรงบันดาลใจให้แบบคนรอบข้างเพื่อนๆกลุ่มกี้ด้วยคือหลายคนก็อยู่ดีก็เริ่มลุกขึ้นมาแบบออกกำลังกายเริ่มถามว่าเฮ้ยแบบดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นจากที่พี่ชายทำได้และเห็นที่กี้ก็ทำตามคือมันเริ่มจากที่กี้รู้สึกว่าถ้าเขาทำได้ในวัยเนี้ยกี้ก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราก็อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยนี้ด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเราก็โอเคก็แค่แบบทำอะไรเดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออมาลองสักตั้งหนึ่ง แล้วมันก็ดีจริงๆเหมือนที่เห็น
จริงๆจุดเปลี่ยนของพี่ชายคืออะไรบางคนจะมองว่าบางคนอาจจะคิดว่าอายุเยอะแล้วไม่ต้องไปสนใจหรอกเดี๋ยวมันก็อะไรอย่างเงี้ยจุดเปลี่ยนของเรามันอะไรทำให้คลิกเลยว่าเราจะต้องเริ่ม
จุดเปลี่ยนคือแบบนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับรูทีนของชายมันลูปอยู่แค่การกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนวันไหนที่ต้องออกไปทำงานก็ไม่มีแรงไปนั่งอยู่ที่กองก็คือลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปถ่ายแล้วก็กลับลงมานอนเพราะว่า
อืม
มันไม่ร่างกายมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเหมือนใช้ชีวิตยากยากมากๆเลยจริงๆ
อืม
แล้วจุดพลิกเลยจริงๆก็คือตอนที่แบบความตั้งใจของชายเลยคือแบบชายอยากจะสนิทกับลูกมากๆชายอยากจะแบบใช้ชีวิตใช้แบบให้ลูกมี memory มีประสบการณ์ที่ดีกับพ่อกับแม่
อืม
อยากจะแบบเป็นเพื่อนสนิทกับลูกแต่ชายทำไม่ได้อะวันที่ลูกเดินขึ้นมาแล้วมาบอกว่าพ่อไปเล่นกันแล้วชายแบบไม่ไหวอะลูก
เหนื่อยไม่มีแรง
นั่นคือแบบ เหนื่อยไม่มีแรงแล้วมันเป็นอย่างนั้นอะซ้ำๆไปอยู่เรื่อยๆทุกวันจนชายแบบ เฮ้ยไม่ได้แล้วอะนี่คือแบบไอ้สิ่งที่เราตั้งใจ มันสวนทางกันเลยอะก็เลยลุกขึ้นมารู้สึกว่าแบบเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เราต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกับลูกกับครอบครัวให้ได้
ก็เลยก็ได้เห็นร่างทอง
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นร่างทอง
ไม่แต่มันขนาดนั้นเลยนะพี่แบบว่า
<laughs> มัน
ไปสุดมาก
คือเริ่มจากว่าโอเค เรา ถึงจะวัยใกล้50แล้วอ่ะถ้าเราตั้งใจจริงๆมันต้องทำได้และเดือนหนึ่งผ่านไปมันเริ่มเห็นผลมันเริ่มแบบสบายตัวตัวเบาขึ้นมันกระฉับกระเฉงมีแรงมากขึ้นสุขภาพดีขึ้นอ่ะมันว่าเอ๊ะถ้ามันแบบผ่านมาแป๊บเดียวแล้วมันเรา
อืม
สามารถทำได้ขนาดเนี้ยเราไปต่อได้ไหมเราไปให้สุดทางเลยได้ไหมแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไปถึงไปที่สุดเลยลองท้าทายตัวเองดูแล้วก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าร่างทองเลยนะกัน
อืม ร่างทองต้องมา
แล้วพอมันทองแล้วเราห่วงขึ้นไหมคะพี่วิกกี้
ไม่ได้ห่วงค่ะก็อยากให้ทุกคนได้เห็น <laughs> อยากโชว์
แล้วทำไมวันนี้ไม่ถอด วันนี้ไม่โชว์
อยากอวดอยากอวดมากกว่าค่ะ
ตัวนี้คนนี้เป็นตัวลุ้นแบบให้แบบถอดเลยถอดเลยตลอดเวลา
คนนี้ก็จะเขินว่าเขาไม่เคยค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกอะไรเหมือน attention แบบใหม่ที่เขาได้อะ
มัน ยัง มันแปลกใหม่สำหรับชาย
แต่เราภูมิใจมาก
แล้วหลังจากนี้มีงานติดต่อมาในเชิงนี้เยอะไหมคะเพราะว่า
ภูมิใจมาก
มี คือกลายเป็นว่าซีรีส์ละครหนังอะไรหลังจากนี้มาที่ติดต่อมาก็คือแบบเดี๋ยวพี่ชายต้องใช้ร่างนะคะต้อง
ต้องใช้หุ่น อ่าอันนี้ต้องรอดูต้องรอดูต้องอุบไว้ก่อน
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ชายเคยพูดว่าตอนที่แบบวงการละครประสบปัญหาใหม่พี่ชายบอกตอนนั้นแบบไม่ ค่อยมีงานเลยหลังจากนี้พอเราแบบดูดีขึ้นอ่ะพี่ชายคาดว่าแบบจะเข้ามาแบบ ปั๊บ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 เลยไหม
<laughs> เข้ามารันวงการนี่ ไม่ได้
<laughs>
ด้วยร่างเงี้ย คือมันเปลี่ยนแปลงไอ้ลักษณะงานที่เข้ามาจริงๆเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ก็แบบจะเล่นเป็นพ่อเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนเคยเห็นอยู่ตอนนี้คือแบบงานที่เข้ามาติดต่อมาคือแบบบูนะคะเป็นแบบต้องโชว์หุ่นโชว์ร่างนะคะจะบอกโอ๊ยได้อย่างนั้นจริงเหรอ
อืม อืม อ่า
<laughs> แต่แบบมันเปลี่ยนแปลงจริงๆคือแล้วเราก็พร้อมด้วยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าแบบโหยถ้าต้องให้ไปบู๊ไปอะไรเงี้ยคงไม่ไหวแล้วแต่ทุกวันนี้แบบพอมีงานอย่างนี้เข้ามาแล้วตื่นเต้นเพราะรู้สึกว่าตัวเองอะพร้อมมากๆเลยตอนนี้
ไม่มีแรงแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะพี่ชายกับบทที่มันแบบ ใหม่ๆหลากหลายขึ้น
ใช่ดีใจมากมันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วในวัยที่รู้สึกว่าแบบ น่าจะแบบมันไม่ได้มีโอกาสอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแบบโอกาสใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นบทที่มันท้าทายแล้วมันก็น่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเราลุกขึ้นมาทำอะไรเนี่ยแหละลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
แสดงว่าตอนนี้เราก็ต้อง maintain ต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
มันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันใช่ไหม
<laughs>
ใช่มันแบบมันทิ้งไปจากนี้ไม่ได้แล้วมันคือต้องแบบนี่คือ ชายพูดกับกี้หลายรอบแล้วแบบทำไมกี้เขาจะถามว่าทำไมไทยต้องแบบเหมือนแบบยังพยายามยังตั้งใจอยู่ตลอดเวลาคือไทยไม่อยากให้เห็นภาพนี้ในภาพในบนบิลบอร์ดหรือในทีวีอะไรเงี้ย
อืม แล้วใครไปเจอที่ไหนตัวจริง
แล้วเสร็จไปเจอตัวจริงของฉันอ้าวมันไม่ใช่นี่อะไรมันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นว่าชายตั้งใจจริงๆแล้วพอมันเกิดแบบมันสำเร็จจริงๆแล้วชายก็อยากจะให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าชาย happy มากกับชีวิตตอนนี้มันมีแรงสุขภาพดีเล่นกับลูกได้มี energy แบบงานเงินอะไรใหม่ๆ
<laughs> ไปทะเลนะเสื้อไม่ใส่ เขาก็จะเดินฉีดไอ้กันแดดอะค่ะให้ตัวเงาเงาแล้วเขาก็บอกกี้เองว่าเดี๋ยวชายจะเดินฉีดให้หมดขวดเลยฉีดไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้จริง
เดี๋ยว
แล้วคุณภรรยาไม่ห่วงมากเลย
ๆไม่ห่วงค่ะชอบ <laughs> อยากให้โชว์
เผื่อแบบสาวๆเขามากรีดกราร์ด
<laughs> พี่ชายเป็นคนน่ารักจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละเขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วง
ไหน
มากกว่า เขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนกับเรา
เหมือนพูดดักคอไว้นะคะ
พูดดักคอไว้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรื่องโลกสองใบมันเยอะมาก
เข้าใจเข้าใจค่ะ
เออคนของเราก็คือแบบว่าการันตีได้เลย
แล้วก็กำลังเริ่มฮอตด้วย
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ ค่อนข้างมั่นใจ ใช่ใช่ใช่
มีการข่าวโลกข่าวเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีเซนส์มีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะเซนส์ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะคิดว่าพี่ชายเป็นคนที่อย่างที่กี้บอกคือ
คือไม่มีเซนส์หรือว่าไม่มี
มีเซนส์ เอ๊ะ
เอ๊ะยังไง
มีเซนส์แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเสมอก็เลยยังไม่มีความกังวล แต่ถ้ามีจริงๆอ่ะพูดดักไว้ก่อนนะแต่ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมากๆ
พี่วิกกี้จะมีวิธีจัดการไหม
เออถ้าเกิดสมมติมันแบบ
เขารู้อยู่แล้วเขาเรื่องแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่น่ารอดค่ะไม่น่ารอดใช่ใช่
ไม่น่ารอด
พิสูจน์ ความมั่นใจ ตัวของเราและพี่ชายต้องมีวิธีพิสูจน์ไหมคะหรือว่าเป็นตัวแบบนี้
พี่ชายเป็นอ๋อตอบแทนได้ไหม
ได้ได้ได้
จริงๆพี่ชายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งบางทีเราพยายามที่จะ encourage ให้เขาแบบบางทีจริงๆพี่ชายมีเพื่อน มีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางที ก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริงๆอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
ครับ อะไร <laughs> คือไทย
ถูกไหมคะถูกไหม
ตอนทุกวันนี้คือความสุขของไทยก็คือการได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าไม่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 
อ๋อไม่ไม่โอเค <laughs> แซว
แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนออกไปหาความสุขข้างนอกอะไรตรงนี้ และเพราะฉะนั้น ไทยก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไทยมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ มันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชายแล้วอ้าวเดี๋ยวจะมาแล้วนะ
ใกล้ละใกล้ละ บิวตัวเอง
<laughs> บิวตัวเองทำไม
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ